พวกเราไปที่เดียวกัน งั้นเจ้าก็มากับพวกเราสิ เออคุณหนู แต่ว่าไม่เป็นอะไรหรอก รถม้าของข้ายังมีที่ว่างพอ พวกเจ้าดูสภาพของเขาสิ จะให้เขาเดินไปที่หุบเขาพยัคฆ์ขาวเช่นนั้นหรอ เขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะถึงกัน เออ ใช่ใช่ ท่านพูดถูก ขอบคุณนะ ท่านหญิงท่านชื่ออะไรหรอ ข้าชื่อหวังหลิน เจ้าล่ะชื่ออะไร ข้าชื่อฉูเฟิง ท่านหญิงพวกท่านกำลังไปทำอะไรที่หุบเขาพยัคฆ์ขาวอย่างนั้นหรอ แน่นอนว่าเราไปที่หุบเขาพยัคฆ์ขาวเพื่อเข้าร่วมการสอบเป็นผู้รับใช้ สอบเป็นผู้รับใช้หรอ ท่านไม่รู้หรอว่าจะมีการสอบเป็นผู้รับใช้ การสอบจะจัดขึ้นทุกๆเดือนที่หุบเขาพยัคฆ์ขาวโดยเชิญเหล่าผู้ที่มีความสามารถที่มีอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี มีพลังวิญญาณไม่ต่ำกว่าระดับสองห้วงวิญญาณนั่นคือเงื่อนไข เมื่อผ่านการทดสอบแล้วก็จะมีสิทธิ์ฝึกทักษะต่างๆ แม้แต่ทักษะลับก็สามารถฝึกได้ งั้นท่านก็อยู่ระดับสองห้วงวิญญาณสินะ ใช่แล้ว ตระกูลยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คุณหนูเข้าสู่ระดับสองห้วงวิญญาณเมื่อครึ่งปีก่อน แล้วทำไมคนบ้านนอกอย่างเจ้าถึงได้อยากจะรู้นักนะ ลุงหลินท่านอย่าหยาบคาย เออ แล้วเจ้าล่ะฉูเฟิง เจ้าไปทำอะไรที่หุบเขาพยัคฆ์ขาวหรอ เออ ข้าก็มาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกับพวกท่านนั่นแหละ เอออะไรนะ เจ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้ฝึกยุทธอย่างนั้นหรอ ข้าดูไม่เหมือนอย่างนั้นหรอ การทดสอบจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการเปิดทาง เด็กหนุ่มนี่ดูท่าทางยาจกจะไปมีเงินได้ยังไง เด็กหนุ่มอย่างเจ้าควรจะดูตัวเองด้วย การพูดจาโกหกมันเป็นสิ่งที่ผิดนะ ไม่เชื่อก็ตามใจ นี่น่ะหรือหุบเขาพยัคฆ์ขาว หยุดก่อน พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เออ พี่ชายข้าพาครอบครัวมาสอบผู้รับใช้ที่หุบเขาพยัคฆ์ขาว นี่มันเวลาไหนแล้ว การทดสอบจบลงแล้ว พวกเจ้าค่อยกลับมาใหม่เดือนหน้าก็แล้วกัน อะ อะไรนะ เออ ท่านโปรดใจเย็นก่อนเถอะนะ ไอ้แก่หนังเหี่ยว เจ้าคิดว่าข้าต้องการเงินสิบตำลึงของเจ้าหรือ พวกเจ้ารีบออกไปซะ ไม่อย่างนั้นข้าจะจับพวกเจ้าทั้งหมด เออ ขอโทษด้วย ข้าจะไปแล้ว คุณหนูเราไปกันเถอะ เออ แต่ว่า ข้าบอกให้เจ้าออกไป เจ้าไม่ได้ยินหรือยังไง เออ ฉู่เฟิง บักหำเจ้าไม่ได้ยินเหรอ ข้าบอกให้หยุดยังไงล่ะ เจ้าหูหนวกหรือยังไงฮะ งั้นก็ตายไปซะ เออ เจ้าพูดอะไรนะ ข้าไม่ค่อยได้ยินเลย พอดีน้ำเข้าหูเยอะไปหน่อยนะ ช่วยพูดอีกทีสิ เออฮะ